วันนี้ช่างโฮจะพาพวกเราซ่อมพัดลม sharp สิบหก นิ้วกันครับ ซึ่งคลิปนี้มันค่อนข้างจะยาวทีเดียวนะฮะก็ขอตัดเป็น สอง ช่วงกันแล้วกัน ในช่วงแรกนะเราก็จะไปทำการ test ดูว่าแกนเนี่ยมันฝืดหรือเปล่านะแล้วก็วัดค่าองค์รวม วัดค่า C นะครับแล้วก็วัดค่าต่างๆที่สำคัญกันในช่วงต้นนะครับสำหรับ อี พี ถัดไปนะครับ เราก็ค่อยไปลงในรายละเอียดวิธีการซ่อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในช่วงแรกนี้เราก็เข้าไปดูกันเลยครับว่าเราจะเช็คในเบื้องต้นกันด้วยวิธีไหนกันบ้างไปครับ
อาการพัดลมตัวนี้ที่เป็นมาก็คือเงียบเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะลองเสียบปลั๊กไฟดูก่อน กดสวิตช์ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าอาการ ที่มันเงียบเนี่ยเงียบอย่างไรแล้วเราจะตรวจเช็คอย่างไรต่อไปกันดี วิธีการเช็คในเบื้องต้นนะครับเราก็เช็คแบบนี้นะเสียบปลั๊กไฟธรรมดานี่เลยนะครับแล้วก็เอามือเนี่ยจับไว้นะฮะจับไว้แล้วก็สวิตช์เนี่ยกด ปิดไว้ก่อนปุ่มหนึ่งนะฮะกดปิดไว้ก่อนปุ่มหนึ่งนะครับและแล้วนิ้วที่เหลือเนี่ยนะฮะอ่ามือนี้แล้วกันนะกดปิดไว้ก่อนปุ่มหนึ่งนะครับ นี่แล้วนิ้วที่เหลือแล้วก็กดแท็กแท็กดูนะฮะ มีอาการไหมนะครับ ไม่มีอาการเลยเงียบ อันนี้เหมือนไฟไม่เข้าเลยแม้แต่น้อยดับต่อไปที่เราจะต้องมาดูกันก็คือแกนเนี่ยมันฝืดหรือเปล่ามันปกติดูอยู่หรือเปล่านะครับโดยการที่เราเช็คทางกายภาพกันก่อน มาจับแกนดูนะครับ หมุนก่อนนะลื่นไหม แล้วก็ดึงเข้าดึงออกว่ามันมีเสียงสักๆฟึดๆไหมนะครับใหม่ๆอาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าถ้าเราทำซ้ำๆไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกได้เองนะอย่างนี้นะครับ เหมือนปกตินะฮะเหมือนปกตินะดูแล้วปกติเลยนะครับเนี่ยนะ พอเช็คดึงเข้าดึงออกนะโยกขึ้นโยกลงนี้นะ นิ่งนะโยกไม่ได้นะแกนก็ลื่น ต่อไปนะครับเราก็จะมาวัดโอห์มรวมกันดูวัด C วัด thermofuse กันดูนะครับว่า มันยังคงปกติดีอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเปิดหัวดูครับ ไอ้น็อตสายของ sharp ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ มันจะต้องไขออกทางขวานะครับคือไขออกเหมือนกับไขเข้านะฮะไขไปทางขวาครับ เสร็จแล้วเก็บไว้ให้ดีนะฮะตัวนี้มันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับมันหายาก เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวัด thermofuse กันก่อนนะครับตัวนี้มันไม่มีขั้วสายเลยฮะเราต้องปอกออกเราก็ต้องตัดออกมาเลยนะครับ ตัดออกมานะฮะนี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องวัด C อยู่แล้วนะเราก็ต้องวัด C อยู่แล้ว เราก็ต้องตัดออกมา แล้วเราก็ปอกสายตัวนี้นะ ก็มารวมกัน นี่ครับวัดเทอร์โมฟิวส์นะครับวัดเทอร์โมฟิวส์นะครับนี่ รวมกันแบบนี้นะสายที่เราเข้า C เมื่อกี้นี้นะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่วัด ความต่อเนื่องนะครับสายมิเตอร์ด้านหนึ่งนะเราก็จะมาจับไว้ที่ที่เรามัดรวมกันไว้เมื่อกี้นี้นะครับส่วนสายมิเตอร์อีกข้างหนึ่งนะเราก็ไปจิ้มที่เราปลั๊กทีละข้างนะ ทั้งสองข้างครับ ไม่ขึ้นนะฮะ แล้วก็ข้างหนึ่ง ไม่ขึ้นสรุปว่าทั้งสองข้างไม่มีขึ้นเลยแสดงว่าเทอร์โมฟิวส์เนี่ยขาดแล้วนะครับก็จับมันแยกออกมา แยกออกมาแล้วก็มาวัดค่าโอห์มรวมนะครับจากเจ้าขั้วนี้แหละนะครับโดยการตั้งมิเตอร์ไปที่ วัดนี่เลยนะ ดูว่าขึ้นไหมนะดูมิเตอร์ว่าขึ้นไหมนะครับ แปดร้อยเก้าสิบห้าโอห์มนะครับคราวนี้เรามาวัดค่า C กันนะครับว่าค่า C เท่าไหร่นะค่า C เดิมของเขาที่ หนึ่งจุดห้า นะครับด้วยการตั้งมิเตอร์ไปที่ ยี่สิบ U นะครับ C เนี่ยเราต้องตัดสายไฟออกนะต้องตัดสายที่เข้า C ออกนะแล้วเราก็จับข้างหนึ่งนะ จับข้างหนึ่งนะอีกข้างหนึ่งเราเขี่ยเอาอย่าไปจับนะ ไม่งั้นค่ามันจะเพี้ยนนะครับขึ้นที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง
ครับก็ผ่านไปนะสำหรับวิธีการวัดค่าต่างๆที่ ช่างโฮได้วัดให้ดูสำหรับในช่วงหน้าเราก็จะไปถึงช่วงลงมือทำกัน นะซ่อมกันยังไงแบบไหนอย่าลืมนะกดติดตามช่างโฮเอาไว้ และเดี๋ยวเราจะได้ไปดูในช่วงถัดไปกันครับ